แล้วค่อยคุยกัน
เอง เออเองแล้วค่อยคุยกันกับ
มึงจะลุกไปฟังมาเถอะ แล้วทำไม
โพสอะไรมึง
เพราะอะไร
เอามานะ
เอาลูกมามามา
ทำได้สองสามเดือนอยู่ดีก็เลื่อนขั้นเป็นคนสนิทขึ้นเป็นคนขับรถไปไหนด้วยกันตลอดก็ซื้อให้ทุกอย่างอะค่ะใช่เขาก็โพสต์ตลอดนะผู้หญิงแบบเป็นน้ำหนึ่งบอกว่าถ้าแบบซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเปิดตัวเลยอะแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานกูไม่ได้แย่งผู้ชายมันมาเองบอกให้มันมาเอาคืนไปสิกูไล่ยังไงก็ไม่ไปกราบตีนกูทุกวันเขาบอกว่าอย่างเงี้ยแฟนหนูนี่แหละค่ะก็เข้ามาก็ไปไหนทำงานแค่สามเดือนนะคะตอนแรกก็แพ็คของปกติเป็นพนักงานแพ็คของปกติทำได้สองสามเดือนอยู่ดีก็เลื่อนขั้นเป็นคนสนิทขึ้นเป็นคนขับรถไปไหนด้วยกันตลอดก็ซื้อให้ทุกอย่างอะค่ะวันนี้ก็มาลงเสาเอกบ้านแต่ว่าเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นผู้หญิงยกให้เขาบอกว่าเป็นเงินของแม่เขาบ้านราคาล้านสามเนาะเราจะไปหาเงินที่ไหนมายกให้เขาก็โพสต์ตลอดนะผู้หญิงแบบเป็นน้ำหนึ่งบอกว่าถ้าแบบซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงได้อะไรมีลูกมีลูกสองคนค่ะใช่แต่ว่าเราหลักฐานเรามันมันไม่ไม่น่ะไม่เพียงพอมันเขาหนูถามทนายทนายเขาบอกว่าต้องมีรูปที่เขาจับมือกันหรือว่าหอมกันโอบกอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม อ่ะ อืม อืม
คือแบบเราก็มีแค่ภาพมันหลุดออกมาในแชทในแชทกลุ่มของพิมรดาพาเพลินเนาะชื่อเฟซกลุ่มในในพนักงานเขาจะมีแม่น้ำหนึ่งอะขึ้นเหยียบหลังแฟนหนูแต่ว่าไม่เห็นหน้าหรอกแต่ว่าได้ยินเสียงเขาบอกว่าทีหลังอย่ามาหือกับกูอย่ามาหือกับกูแบบให้รู้มั่งใครเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะแฟนหนูก็นอนเขาก็เหยียบขึ้นเหยียบหลังแต่ว่าก็อยู่ในห้องก็น่าจะพอรู้ว่าอยู่กันสองคน
ครับ
กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาหือกับกูอย่ามาหือกับกูหืมกูบอกแล้วใช่ไหมหืมหืม
ก็เคยคุยแต่ว่าเขาก็ไม่ไม่ยอมรับว่ามีนะคะแต่ว่าครั้งนั้นหนูก็หนูก็รู้ว่าเขามีอะไรกันก็เลยบอกว่าก็คิดว่าแฟนน่ะอยากได้แค่สิ่งของหรือว่าอยากได้อะไรมาให้กับครอบครัวอะไรเงี้ยหนูก็เลยว่า
อืม
ถ้าเขาชอบเอารองเท้าอะไรมาหนูก็เลยบอกว่าก็อย่าไปเอาของแบบอะไรที่มันไร้สาระก็ไม่รู้ว่าเขาจะเบื่อมันไหนเอาเงินเอาเงินเข้าบัญชีไว้หรือว่าเอาให้แบบเก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้จะเอาของไร้สาระอะไรประมาณนี้ถ้าเขาจริงจังกับมันก็ดีนี่เขาเลยพูดขึ้นมาว่าถ้าเขาจริงจังกับจริงๆจะยอมให้ไปไปอยู่นู่นไหมว่าเงี้ยเขาพูดขึ้นมาแบบนี้หนูก็อ่ะอ้าวถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าก็ใจมันก็ไปอยู่นู่น
อืม เออ
ไม่ล้างหรอกหนูก็เลยว่าพูดไปแบบนี้ค่ะหนูก็ยังไม่อยากค่ะใช่เขาไปแล้วค่ะใช่เขาไปอยู่เดือนหนึ่งแล้วเดือนหนึ่งใช่แต่ว่าเราไม่มีหลักฐานว่าเขาแบบ
อ้าว
แต่ว่าคนในในหนองบัวตะเกียดอะไรเขารู้กันหมดเลยเขาเปิดตัวเลยอ่ะแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานเขาถ่ายแบบเขาถ่ายรูปรูปออกมาแต่ว่าเขาแบบ
ว่า
ประมาณว่าพนักงานกับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเจ้านายกับลูกน้องอะไรประมาณเนี้ยเขาก็โพสต์แบบประมาณว่าหนูอะไรหนูก็โพสต์ว่าแบบหนูชอบอะไรหนูก็แชร์มาแล้วเขาก็ว่า คุยกับพี่สาวเขาแชทกลุ่มแชทกลุ่มพี่สาวแล้วเขาแคปลง
อืม
story ว่ากูไม่ได้แย่งผู้ชายมันมาเอง บอกให้มันมาเอาคืนไปสิ กูไล่ยังไงก็ไม่ไป
อ้าว
กราบตีนกูทุกวันเขาบอกว่าอย่างเงี้ยติดรูปถ่ายรูปกับติดกับติดหูมาบ้างแล้วก็ลงแบบเป็นเพลงเขียนแบบนี้อยู่แบบนี้นานๆนะใช่มันติดหูเราก็จำได้นะว่าโอ้โหแฟนเราใส่ใส่ต่างหูแบบนั้นอะไรใช่แต่ว่าเขาก็มามาบ้านบ่อยมากเลยนะคะพูดถึงเขาก็ไม่น่ามาแบบนี้ให้ลูกกินนมเขาก็ขี่รถบีเอ็มมากันสองคนเขาก็
อืม อืม
เหมือนจะชะลอหาลูกอ่ะแต่ว่าเหมือนว่าผู้หญิงนั่งมาด้วยก็เลยไม่จอดก็เลยขับรถเตลิดไปหนูอยู่ในหนูก็อยู่บ้านโนนสง่าค่ะอีกหมู่บ้านช่วงนี้เขามาโนนสง่าบ่อยบ่อยเลยเพราะว่า
บ้านนน เออ
เขาจะมาสร้างบ้านสร้างบ้านราคาร้านสาวก็เมื่อวานนี้ก็เดินลงรถมาเสียงดังเลยว่ามาเดินมานี่มานี่เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปเอาไก่มาต้มกูรู้ว่าไก่มันอยู่ตรงไหนแต่แต่แต่พอหนูโพสต์วันนี้เขาก็จะมาลงเสาเอกแต่เมื่อวานน่ะหนูโพสต์หนูโพสต์รูปใบทะเบียนสมรสกับลูก
อืม
รูปลูกกับหนูไปอ่ะก็เลยเขาวันนี้เขาเลยไม่มา
เออ
มากับทีมงานทีมงานก็มาหมดหนูไม่ยอมหย่าถ้าอยากหย่าก็เงินมาให้หนูสองล้านหนูจะหย่าให้หนูจะไม่ยุ่งเลยเขาก็เลยบอกว่า ไม่มีให้หรอกมีให้แค่ห้าแสนเนี่ยแฟนหนูอะลูกเราสองคนค่ะแค่สองล้านเขายังไม่ให้เลยเสียเขาก็ไม่เห็นไม่อะไรทีแรกเสียเขาก็บอกว่าเขาจะฟ้องนะเพราะว่าแบ่งสินสมรสกันไม่ลงตัวเพราะว่าเขาให้ให้เสียไม่เยอะก็แถมยังโพสต์ด่าเสียอีกเสียลงรูปเหมือนเหมือนผู้หญิงนั่งรถข้างๆด้วยผู้หญิงถ่ายวีดีโอเสีย
อาๆ
สักพักเขาก็จะลง ลงรูปติด รูปของแฟนหนูอะลงเหมือนเหมือนต่างคนต่างทำใส่กันเอาปิดไว้แล้วก็กอดกอดกันเห็นผมเห็นอะไรแบบถ่ายรูปข้างในห้องถ่ายคนละรูปอะค่ะลงคนละโพสแต่ว่าผ้าปูที่นอนอะมันใช่มันใช่อันเดียวกันผ้าปูที่นอนเอยหัวเตียงเอยวันนี้เขาก็มาเอาลูกไปแย่งลูกกันเขามาขึ้นเสาเอกก็จะมาคุยเคลียร์กันว่าจะเอายังไง
อืม เอา
พอสักพัก เขาเขาอุ้มลูกอยู่แล้วก็เอาลูกมาจะเอาลูกไปอาบน้ำกินนมเขาก็ไม่ให้ก็ยื้อกันอยู่เขากำลังอยู่บนรถเอาฟอร์ดมาเนาะฟอร์ดแม่น้ำหนึ่งมาพนักงานผู้ชายเลย
อา อืม
ก็แย่งลูกกันหนูก็ลูกมาเขาก็ไม่ให้ หนูก็มามาหนูก็ยืนอยู่ข้างล่างอ่ะตรงประตูรถเขาเลยบอกบอกคนขับรถ
อืม
อีกคนนึงว่าขับไปเลยขับไปเลยทั้งที่หนูก็ยืนอยู่กับประตูอะตรงที่ประตูถ่ายค่ะน้องสาวก็เอาลงเฟซไป
ใครจะมาคุยดีๆนะเอา
แล้วใครเป็นคนขึ้น
ฉันเนี่ย เนี่ย
จะมาคุยกันดีๆแต่ว่าตัวเองมาขึ้น
เออมาขึ้นได้ไง อยู่บ้านกูน่ะเออข่าวทุกมากี่ปีมากูไม่เคยพูดข่าวกูก็ต้องพ้นให้
เอาหลานมา ถึงเอาหลาน เอาลูกมา แล้วค่อยคุยกัน
เอง เออเองแล้วค่อยคุยกันกับ
มึงจะเอาลูกฟังมาเถอะ แล้วทำไม
พูดอะไรมึง
เพราะอะไร
เอามานะ
เอาลูกมาลูกมา
มามามา
เอาลูกมา
เดี๋ยวน้องฟางมาให้แม่
เพราะอะไรเนี่ยพูดดู เอาลูกมาค่ะ เวนเลย เอาลูกมาเลย
เฮ้ย
ช่างมันให้มันเอาไป ให้มันเอาไปเลย